มี
วาย
ซิมเบิงอร่อยนะ
ซิมเบิงซิมเบิง มาแล้วครับ เป็น โอ้ซีฟู้ด ด้วยเหรอ พริกจินดาพริกขี้หนูสวนลงไป กระเทียม ไข่แดงเลย ไข่แดง น้ำจิ้มไข่เค็มถั่วตัด มะนาวบีบลงไป แดงนะ ไข่แดงมันไป โอ้ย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  ร่องรอยเศษเสี้ยวของกุ้งวันนี้ครับ